ตอนนี้เป็นเซตที่สองครับระหว่างทีมราชสีมาวิทยาลัยกับทีม
ที่เรียกผู้ชมจากการของครั้งนี้
โรงเรียนบัวใหญ่นะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรนะครับเพื่อเตรียม
มาแล้วนะครับเริ่มในครึ่งหลังนะครับ
ไปแข่งที่โคราชครับระหว่างมีอยู่สี่ทีมครับ
สัญญาณที่เป็นแล้วครับ มาหมายเลขสี่เป็นเซเกนะนี้
ราชสีมาบัวใหญ่โนนสูงทีแล้วก็
มาที่หมายเลขเก้าผู้มาสกัดของ
ประสงค์วิทย์ของอำเภอหนองบุญมาก
สามสิบนาที มาที่เก้าเก้าตวัดมาหมายเลขหก
ก็เป็นที่เซตที่สอง
ผู้มาสกัดของหมายเลขเจ็ดมาที่หมายเลขแปดนะครับว่าไงตัวเดียวครับเดียวกับเพื่อนที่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 
เอเป็น เป็นด้านหลังนะครับ
โดยปฏิเสธ โดยผู้รักษาประตูของทีมราชสีมา
เซตที่หนึ่งเมื่อเมื่อครึ่งแรกนะ
เนี่ยของกองเชียร์มาด้วยนะตัวใหญ่
ราชมานำไปสามประตูต่อหนึ่ง
มีเวลาไปทีมตัวใหญ่นะครับ
ตอนนี้ ดู
มาตะวันมาที่ครับ
ครึ่งหลังนะครับ
สิบสี่คือหมายเลขเก้า ว่าไปที่ มาที่หมายเลขแปด กำลังถึงอยู่นะ ต่างชาติครับ แหม วันนี้ ยังมีเป็น ราชสีมา
สนามโรงเรียนสูงที่นี่ครับที่บอกว่าปีนี้วันนี้วันที่
คู่ที่สองเตรียมพร้อมเลยนะเป็นการพบกันระหว่าง
ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
ศรีธานีพบกับหนองบุญได้ สกัดออกโดยหมายเลขแปด ของผู้ใหญ่ สัญญาณนะฮะ ผู้เล่นสนามมาดูกัน มาหมายเลขสิบเอ็ดยัดขวางไป ลูกนี้เลยครับลูกนี้สับเลยครับ ปฏิเสธโดยหมายเลขสิบเจ็ด ผู้รักษาประตูทีมบัวใหญ่ เออ ฮ่าฮ่าหลายกัดนักนะ กองเชียร์ทีมบัวใหญ่ครับ มาไม่ถึง สองชั่วโมง เอฟ ซี เยอะเหลือเกินบัวใหญ่ มาที่หมายเลขเจ็ด ถึงจังหวะนะครับ เนี่ยแก้เพชรได้ดีนะครับลูกนี้ บัวใหญ่ตั้งเกมมาใหม่ครับ จริงเลยครับลูกนี้โอ้โห มาก็ไม่ได้ทำการแข่งขันเลย เออ บัวใหญ่เริ่มยังยังต่อกันไม่ติดเลยนะครับช่วงนี้ พี่ออนเป็นการเท้าครับ มาที่หมายเลขเจ็ด ยัดมาหมายเลขสิบครับตวัดจังหวะเดียวครับ หมายเลขสิบสี่ สิบสี่มาสิบ พยายามเล่นบอลจังหวะเดียวให้เร็วที่สุดครับถึงหน้าประตูให้เร็วที่สุดสิบสี่ยังขึ้นเกมไม่ได้เลยนะครับ มาที่สิบ แต่แหวกไม่ไม่ได้แล้วลูกนี้ ว่าไงหมายเลข ไม่ผ่านราชิมาราชิมาดึงจังหวะมาไปเก้าเก้าว่าไงเก้าดึงจังหวะไม่ผ่านการสกัดของหมายเลขสิบสี่สิบสี่กระชากเดี่ยวเลย เข้าลูกนี้ว่าไงไม่สับ ตวัดขึ้นมาลูกนี้โอ้โห
ได้เหลืองครับ
ไม่เอานะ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 เออ เย็นลูกเย็น สัญญาณมาครับลูกนี้ ลองหนึ่งจังหวัดมันมาไงครับลูกนี้แม่ไม่ทันนะ มาครับตัวตัวครับสิบกับแปด หมายเลขเจ็ด สกัดออก ราชิมาหมายเลขสิบสับเลยลูกนี้ไม่ผ่านเอาครับ โดยปฏิเสธโดยเอาลูกนี้ว่าไง ลูกนี้ว่าไงครับว่าไงโอ้โห ไม่ได้ฮะลูกนี้ ติมลูกนี้นี่ หมายเลขสิบ มาที่สิบสี่นะครับบัวใหญ่ก็พยายามเจาะนะฮะ พยายามเจาะแต่ขาดจังหวะสุดท้ายนะครับ พอเซตมาครับราชิมาก็รับตามครับลูกนี้ว่าไงความชนะสมัครตัวว่าไงแม่ หมายเลขสิบเอ็ดของราชิมาให้ทีม บัวใหญ่นั้นเข้าทำเกมในเขตอันตรายได้ยากครับ ในเกมลุก ราชิมาใช้ความใหญ่ฮะเป็นประโยชน์ครับ ยาวมาครับลูกนี้ ราชิมาหมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขเจ็ด เออไม่ผ่านสกัดครับลูกนี้ สิบสี่ว่าไง หนึ่งจังหวะสิบสี่ เออแหวกได้ครับสิบสี่ สามหนึ่งสี่หนึ่งเข้าที่จังหวะสุดท้ายว่าไง ว่าไง แม่ปฏิเสธหมายเลขสิบครับยับแดงไม่ได้ว่าไงสิบสิบสี่ สิบสี่ยับมาเอาละครับสวนกลับครับลูกนี้ว่าไงยาวเข้ามาครับหมายเลขห้า โอ้โห การ เตะ ชิคอินนะฮะ หมายเลขเก้า ยัดเลยฮะ ลูกนี้มาไงครับยัดครับลูกนี้โอ้โห เออ เออ สัญญาณมา ยัดมาหมายเลขเก้า ขออภัยครับหมายเลขสองครับผู้รักษาประตูยัดมา ลูกนี้ว่าไง เออบอลไม่ออกเส้นหลัง หมายเลขห้า ห้าดึงจังหวะเข้าในครับเอาแล้วครับผิดพลาดนิดหน่อยครับลูกนี้โอ้โห เสียดายจังหวะนี้ครับโอ้ น่าจะเป็นประตูครับ ลูกนี้ว่าไงแหมผม ยัดมาครับเพียวๆเลยแม่ผมกึกเหลือเกินลูกนี้มาหมายเลขแปด แปดว่าไงสมทบยศจ้องเอาส่งมาสิบเอ็ดสิบเอ็ดว่าไง วายวายส่งไปครับลูกนี้ ยัดมาครับ เอาบอลขึ้นไปเขียนอะไรนี่ยากมากเลยครับ
เวลาครับ
แก้เกมมาแล้วครับ จะใช้วิธีการไหน เอาสกอร์เพิ่มหรือจะรับให้แน่นๆไว้ ว่าไงครับหมายเลขห้า ยิงลูกนี้ หมายเลขสิบเอ็ดลูกนี้ยัดเลย ว่าไงว่าไง เริ่มเล่นจากโกครับลูกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกนี้มันโอ้โห เกิดการผิดพลาดเองนะ ส่งคืนให้เพื่อนนะครับ
ราสีมา
แต่เพื่อนไม่พร้อมยืนแล้วครับโดนทำโทษไปเลยเรียบร้อยครับ
สี่ บัวใหญ่หนึ่ง
สี่ประตูต่อหนึ่ง หมายเลขเจ็ดครับ เออเอาไหมครับ กองเชียร์ของบัวใหญ่บอกเอาไหมเอาไหม มาขอบคุณกองเชียร์ ทางไลฟ์สดของบัวใหญ่ด้วยนะแล้วก็ราชมาวิทยาลัยนะ กดไลค์กดแชร์ให้ ทีมงาน ไลฟ์สดด้วยนะ ราชมา หมายเลข สิบเอ็ดมาครับหมายเลขแปด มาที่หมายเลขเจ็ดเจ็ดกระโดดข้ามเขาลงนี้แทงหมดเดียวต้องการเข้าตัวนะ เออ ยัดมาครับหัวใหญ่ครับจังหวะจะยัดได้ไหม หาจังหวะเข้าทำ หมายเลขสิบมาที่หมายเลขสิบอีกครั้ง อาศัยความใหญ่ครับราชสีมา ความใหญ่มากครับหมายเลขสอง ลูกนี้ ยัดมาครับหมายเลขสิบ หมายเลขแปด หมายเลขเจ็ดค่อยๆจอครับเนี่ยห้องเลยทีเดียวนะฮะ ไม่ได้ครับ จะยัดไหนหน่อย มาที่หมายเลขสองครับใช้ความใหญ่และความคล่องตัว เข้าทำครับลูกนี้หมายเลขแปดว่าไง แต่ออกข้างไป มาสิบสามสิบสามสิบสามจังหวะเข้ามาครับจิ้มลูกนี้เนี่ยนิดเดียว มาที่หมายเลขเจ็ดกระชากนะครับถึงจังหวะเนี่ย มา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 หัวใหญ่มา หัวใหญ่มาเร็ว หมายเลขสิบ หมายเลขสิบสี่ อีกคืนมามาหลังกระแทกครับลูกนี้สวยตัวตัวยังไง จ่ายรอดครับโอ้โหไม่ผ่านมาที่สิบเอ็ดสิบเอ็ดกระชากยาวครับลูกนี้เสาสองผ่านไม่ผ่านการสกัดของบัวใหญ่กระชากสองหนึ่งแล้วไงเฮ้ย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 เฮ้ ว่าไงลูกนี้ เรียบร้อย โอ้โห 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 เออ จำนวน สามพัน คนนะ สามพันสองร้อยแปดสิบ คนครับกองเชียร์ เออ เฮ้ มาหมายเลขเจ็ด มาเลยครับ ทีมเมนให้กำลังใจทั้งสองทีมได้เลยนะ ยัดมาที่หมายเลขเจ็ด เจ็ดยัดมาแปด เล่นด้านจอด้านข้างนะฮะหมายเลขสี่ยัดมา มาที่สิบสี่ หมายเลขแปด แปดเจ็ดว่าไงครับตรงนี้ยัดมาแม่นี่ มาที่สิบสี่ สิบสี่หมายเลขแปด แปดยัดกลางครับลูกนี้โหสวยงามครับโอ้เอาแล้วครับว่าไงครับ กระชากมาครับลุงเดียวโอ้โห แม่ นิดเดียว ว่าไงว่าไงหมายเลขเจ็ดเอาเจ็ดครับมีโอกาสครับตรงนี้ โอ้ ลูกนี้น่าจะได้ครับมาหมายเลขแปดว่าไง ของราชสีมา หาจังหวะช่วงนี้กำลังมาแล้วครับสวนกันอย่างเดียวเลยครับแม่แลกกันแล้ว สุดยอดครับ น่าจะได้ครับโอ้โหถ้าได้นี่มันมากกว่านี้นะ โยนยาวมาครับลูกนี้ ถึงผู้รักษาประตูของบัวใหญ่บัวใหญ่สิบเอ็ดครับ เอ็ดยัดหมายเลขสิบ หยิบมาหมายเลขสิบสี่ครับลูกนี้กระชาก สับครับลูกนี้โอ้โห เดี๋ยวจริงอ่ะต้องขอขอบพระคุณผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งสองโรงเรียนด้วยนะครับที่ส่ง นักเรียนเข้าร่วมทำการแข่งขันในครั้งนี้นะฮะ ว่าไงครับสิบสี่ สิบสี่มาสิบเอ็ดสิบเอ็ดเห็นแล้วครับลูกนี้จอลึกไม่ทันนะ โอ้ หมดเวลาการแข่งขัน แม่ ผมบอกว่า สี่ประตูต่อสองว้ายสุดยอดครับขอเสียงปรบมือ โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับสองทีมครับผมสวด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  อ่ะขอเสียงปรบมือฮะ <laughs> ไม่ใช่เสียงกรี๊ดนะขอเสียงปรบมือ
ผลการแข่งขันสรุปเป็นไงบ้างครับ อันนี้กีฬาอะไรเอ่ยชื่อว่า ชื่อเต็มว่ากีฬาเลย
อ่ารายการสดอยู่ไหมครับนี่
ฟุตซอล Invitation League ครับ ที่มันเป็นสกรูผมลืมใส่คำว่าสกรู
พรุ่งนี้เจอกันไหมครับ เรายังมีโอกาสเก็บคะแนนนะครับวันนี้